สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผม มื้อนี้พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง มันพันธุ์นะครับ เกษตรพันธุ์ใหม่นะครับ ที่พ่อลูกสองถาม เจ้าของไร่เพิ่นแล้วนะครับ ว่าเป็นพันธุ์มันเกษตรพันธุ์ใหม่นะครับผม ก็มีอยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ พี่น้อง 5 ไร่ ก็สิตัดนะครับ ลำนะครับ ถิ่มนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะลำ ลำยาวๆนะครับ สูงๆนะครับ เทียบกับพ่อลูกสองนะครับ สิตัดถิ่มเบิดแล้วพี่น้อง นะครับ เสียดายก็เสียดายครับ เสียดายก็ เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับผม เพราะว่า ฮอดเวลานะครับ ก็ต้องได้กู้ออกนะครับผม ส่วนลำที่เพิ่นตัดไปแล้วครับ เพิ่นก็ เอาไปไว้เบิดแล้วครับ เพิ่นว่าพอแล้วนะครับ พอแล้วก็ได้ตัดถิ่มแล้วก็ กู้เลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองสิพาไปเบิ่งหัวนะครับผม ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ว่าดีบ่ดีนะครับผม ก็หัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่นะครับพี่น้อง เป็น เกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่นะครับ หัวของเพิ่นนะครับ เกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่ก็หัวดีอยู่นะครับผม ก็มีเน่านะครับ มีเน่านำนะครับผม สิเป็นหัว ป้อมๆนะครับ หัวป้อมหัวยาวนะครับ นี่ครับ ฝนตกมาก็เริ่มสิเป็นฮากนะครับผม เป็นฮาก ก็เลยได้มาเก็บเกี่ยวอีกนะครับผม เพื่อตัดลำไว้ โดนนะครับผม พี่น้อง โดนแล้วครับ นี่นะครับ ลักษณะ สิกองไว้นะครับ พ่อลูกสองก็ไถเป็นแถวเลยแหละครับผม อันนี้ก็ กองไว้นะครับ พ่อใหญ่กำลังดึงขึ้นนะครับพี่น้อง กำลังดึงขึ้นเป็นแถวนะครับ ส่วนลำนะครับพี่น้อง แต่เสียดายนะครับผม ยังบักหลายนะครับผม ยังบักหลายนะครับ ได้ตัดถิ่มเบิดเด้พี่น้อง นะครับ เพิ่นบ่เอาแล้วนะครับ เจ้าของไร่เพิ่นบ่เอานะครับผม พ่อลูกสองก็บ่มีไร่นะครับ บ่มีไร่หลายนะครับ บ่ได้ปลูกหลายนะครับ ก็เลยบ่ได้เอาไว้นะครับ ส่วนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ ตัดถิ่มเบิดนะครับผม น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองพาไปเบิ่งลำนะครับ ว่างามบ่นะครับ นี่นะครับ ตัดถิ่มเบิดเลยพี่น้อง นะครับ น่าเสียดายอีหลีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนะครับ เก็บเกี่ยวรอบสองนะครับ เก็บ หลังจาก ที่ปลูก มันไฮ่นาแล้วก็เพิ่นก็จ่งลำไว้นะครับ จ่งไว้แล้วก็ ตัดนะครับ เพิ่นก็เอาบ่เบิดนะครับพี่น้อง เอาแต่ช่วงนี้นะครับ เพิ่นหย่อนเอานะครับ หย่อนกระยิดกระยัดนะครับ บ่เอาเบิด ก็เลยได้ตัดถิ่มนะครับพี่น้อง ลักษณะลำกันนี่นะครับ สูงเลยนะครับ อันแตกง่ายก็มีนะครับ อันบ่แตกก็มีนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เพิ่นก็กำลังตัดนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ไร่นะพี่น้อง ตัดทิ่มหมดนะครับ คันพี่น้องอยู่ใกล้นี่ก็อยากสิเอิ้นนะครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งอยู่ครับ ผู้ใดบ่ทันได้ได้พันธุ์ลำนี่นะครับ ลำพันธุ์เกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่นะครับ หัวเพิ่นก็บ่ขี้ร้ายพี่น้อง หัวดีนะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองพาไปเบิ่งหัวอีกนะครับ กับตอนนี้ก็สิท่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ตัดลำแล้วก็จั่งสิไถนะครับ นี่นะครับ หัวนะครับ หัวใหญ่ดีพี่น้อง เพิ่นคันปลูกอยากเลิกจักหน่อยนะครับ ปลูกเลิกนะครับ ก็สิประมาณ 3 นิ้วนะครับ แต่ฝังลงนะครับ คูก็คูใหญ่เติบนะครับผม นี่ครับ สังเกตนะครับ ขี้ฝุ่นนะครับ ฝุ่นปุ๋ยคอกนะครับ เพิ่นใส่นำนะครับ อันนี้ก็เป็นดินทรายอยากออกแดงๆนะครับ ที่เพิ่นปลูกนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีนะครับ หัวดีแน่ หัวเน่าแน่นะครับผม เพราะว่าจะเป็นช่วงหล้าแล้วนะครับ เป็นเน่าก็สิได้เก็บไว้แล้วครับพี่น้อง เพื่อเอาลำเป็นพันธุ์นะครับผม นี่นะครับ หัวใหญ่ขนาดนะครับ ใหญ่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ แต่อ่อนซ้อนครับ แต่อ่อนซ้อนเทียบกับหมากจก <laughs> นี่นะครับพี่น้อง หมากจกหน่อยไปเลยนะครับ หัวดีคักนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งชมบรรยากาศตัดลำถิ่มนะครับพี่น้อง จักหน่อย ว่าสิเป็นตาเสียดายปานใดนะครับ ตัดถิ่มหมดนะครับ เรียบร้อย ลำยาวครับพี่น้อง ลำยาว ตัดถิ่มเบิด บ่ได้จ่ง นะครับ เทียบใส่กับผู้ตัดครับ ลำสูงเลยนะครับ ย้อนแสง นะครับ นี่ครับลักษณะนะครับ ลักษณะลำเกษตรพันธุ์ใหม่ ยังเหลือหลายครับ เหลือหลายครับ ตัดถิ่มหมดครับ แต่เสียดายพี่น้อง ผู้ใดมีให้ก็คือสิบ่ทันแล้วแหละ <laughs> ตัดถิ่มเบิดนะครับ ประมาณ5 ไร่นะครับผม ประมาณ5 ไร่ นี่ครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิไปกินข้าวนะครับผม ได้เวลากินข้าวนะครับ หลังจากตัดมาหลายครับ กู้ก็กำลังขึ้นมานะครับ กำลังขึ้นมาได้หลายกองแล้วนะครับ คันเป็นตัดแล้วก็ขึ้นใส่รถก็สิเต็มแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ แต่เสียดายบ่ครับพี่น้อง สูงครับ ลำงามสูงนะครับ ถามเจ้าของไร่เพิ่นว่าเพิ่นพอแล้วนะครับผม พอแล้วนะครับ เพิ่นสิเอาปลูกตะนี่นะครับ เพิ่นเอาไปนะครับ ขนไปไว้เฮือนแล้วนะครับผม ขนไปไว้เฮือนแล้ว ก็เลยบอกว่ากู้เลยนะครับ ว่าซั่น พ่อลูกสองก็เลยมากู้นะครับ คันแม่นนะครับ คันแม่นพ่อลูกสองมีไร่หลาย พ่อลูกสองก็สิตัดไว้เบิดนะพี่น้อง เสียดายนะครับ อันนี้ก็ไร่บ่หลายนะครับ ก็แต่อยู่ไร่ก็จ่งไว้นะครับ จ่งไว้ถ้าปลูก ก็เลยตัดถิ่มหมดนะครับผม โอ้ย เสียดายพี่น้อง เสียดายหลายนะครับผม คันแม่นพี่น้องอยู่ใกล้นะครับ ก็สิให้พี่น้องมาตัดเอาอยู่นะครับ เพราะว่าหัวก็ดีนะครับผม อันนี้ก็เกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่นี่เพิ่นก็เพิ่งเอาเข้ามานะครับผม เอาเข้ามาไวๆนี่นะครับ บางปีสองปีนะครับ เพราะว่าพ่อลูกสองก็ฮ้องแต่ได้กู้นะครับ ปีนี้ ปีกายบ่ได้กู้นะครับผม ก็เป็นทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นก็รับเหมาคือกันนะครับผม รับเหมากู้นะครับ พ่อลูกสองก็เสียดายนะครับผม เสียดาย นี่นะครับ ลักษณะคูที่เพิ่นปลูกก็คูใหญ่นะครับผม เป็นคูใหญ่ คูใหญ่แล้วก็ปลูกคือพ่อลูกสองพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ขอนยาวอยู่เด้ครับพี่น้อง ขอนยาวอยู่นะครับ ท่อนยาวอยู่นะครับ แล้วก็ปลูกลงก็เลิกเติบนะครับพี่น้อง ตอนไถนี่ก็ได้ปรับเลิกๆจังหน่อยนะครับ เพราะว่าคันตื้นหลายก็สิตัดหัวนะครับผม ตัดคอนะครับ นี่นะครับไถขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับผมพี่น้อง ผมสวงพาเบิ่ง นี่นะครับก็ขึ้นหมดนะครับพี่น้อง ก็ส่วนไตเลยนะครับ ส่วนไตเลยก็หัวใหญ่นะครับพี่น้องหัวใหญ่ นี่นะครับก็ตั้งทรงเส้งยิกนะครับผม ขึ้นตั้งไปเบิดนะครับ พาพี่น้องดึงเบิ่งนะครับแต่ละเงาเป็นจังไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เงาหน่อยนะครับ ก็บ่น่าเกลียดพี่น้องแต่ หัวดีนะครับที่ตามที่เพิ่นว่าอีนะครับ เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์พันธุ์ใหม่ว่าซั่น นะครับ ถามเจ้าของให้นะครับเอา โอ้บ่ขี้ไล่พี่น้องบ่ขี้ไล่ เต็มสองเข่งนะครับ นะครับ แต่ละกล่องนะครับ นี่แต่กล่องใหญ่ๆพี่น้องครับ ที่พร้อมนะครับผม กล่องมัน หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ ก็ขึ้นไปนำนะครับ ขึ้นไปนำฟันไปนำ นะครับ นี่กองหนึ่งพี่น้องเป็นหัวสนนะครับก็ใหญ่ครับผม หัวใหญ่ครับมีแต่หัวใหญ่ครับพี่น้องตะวันซ้อนครับ นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ผมสองเลี้ยงให้เบิ่งนะครับ แถวยาวเลยนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาไป เนี่ยแหละครับเอาไปสองรถแล้วนะครับ ก็เหลือนี่นะครับว่าสิเอาอีกจักสองรถนะครับพี่น้อง สิเอาไปส่งเพิ่นอีกจักสองรถนะครับก็สิเซานะครับฝนก็ ตกนะครับห้องกระเซาครับพี่น้องห้องกระเซาครับฮ้อนบาดนี้ <laughs> ฝนตกแล้วฮ้อน นี่นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ กำลังตัดไปนะครับพี่น้อง กำลังตัดไป กลับแล้วพี่น้อง กลับแล้วครับ แม่บ้านก็กลับน้ำครับผมมันก็เต็มรถพอดีครับมืดตึ๊บพี่น้อง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับพี่น้อง พ่อลูกสองบ้านดอนครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆเดี๋ยวมีคลิปดีๆหรือพันธุ์มันดีๆพ่อลูกสองบ้านดอนก็สิเอามาแนะนำ ให้พี่น้องนะครับ ผู้อยากปลูกมันนะครับชาวสวนชาวไร่นะครับคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ กลับบ้านแล้วครับผมเอามันไปส่งแล้วก็สิกลับบ้านเลยนะครับ ขอบคุณนะพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ